จะขอโทษชาวบ้านไหม
ถึงสูงศักดิ์อัครสถานสักปานใด
สำนึกบ้างไหมฮะ
พี่ยังจะเฟี้ยวแล้วเลี้ยวไปไหนอยู่ปะจะเลี้ยวไปไหน
เหมือนเดิมครับแต่ไม่ก้าวร้าวแล้วครับ
สัญญาสัญญาสัญญาลูกผู้ชาย
แต่
ช่วยอยู่แล้วผมลูกผู้ชายตัวจริง
โดนหลอกให้เอาเงินมาประกันตัวรู้ไหมว่าแม่โดนหลอก
เพิ่งรู้จากพรรคพวกเมื่อกี้ครับ
ตำรวจคุมตัวเอกสายเต๊าะไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขัง ยังไม่มีท่าทีสลด บอกจะเฟี้ยวเหมือนเดิมแต่ไม่ก้าวร้าว เพิ่งรู้แม่ถูกหลอกเงินประกัน ล่าสุดศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว บรรยากาศที่สน.ดอนเมืองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตำรวจควบคุมตัวนายเอกลักษณ์หรือเอกสายเต๊าะอายุ 42 ปีมาสอบสวน ก่อนนำตัวขึ้นรถควบคุม ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก ในฐานความผิดชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการก่อเหตุซ้ำซาก สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
โดนรอบนี้เนี่ยจะสำนึกไหมพี่หรือว่าจะขอโทษชาวบ้านไหม
เป็นไง บ้างพี่
ถึงสูงศักดิ์อัครสถานสักปานใดใช่ไหมพี่
พี่เอกนอนคุกคืนนึงเป็นไงบ้างพี่
พี่ถามยัง เป็นยังไงบ้าง สำนึกบ้างไหมฮะ
พี่ยังจะเฟี้ยวแล้วเลี้ยวไปไหนอยู่ปะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับแต่ไม่ก้าวร้าวแล้วครับไม่
จะเลี้ยวไปไหนจะเลี้ยวไปไหน ไม่กล้าร้าวแล้วเนาะสัญญาสัญญาสัญญาลูก
สัญญานะพี่นะ
แต่
ผู้ชาย
ช่วยอยู่แล้วผมลูกผู้ชายตัวจริงคนจริง
พี่เอกรู้เรื่องแม่ถูกหลอกเงินปะ
ขอโทษชาวบ้านบ้างไหมครับ
ผมขอโทษครับผมขอโทษอยู่แล้ว
ขอโทษชาวบ้านบ้างไหมฮะ
นะครับ เวลาไม่ทันกัน
ขอโทษยังไงบ้างพี่เอกขอโทษชาวบ้านยังไง
พี่เอกรู้หรือยังว่าแม่เราโดนหลอกตามคอลเซ็นเตอร์
โดนหลอกให้เอาเงินมาประกันตัวรู้ไหมว่าแม่โดนหลอก
เพิ่งรู้จากพรรคพวกเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
แล้วโดนหลอกจริงไหมครับ
ตัวเยอะพี่
ทั้งนี้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่คุมตัวเอกสายเต๊าะขึ้นรถควบคุม เจ้าตัวยังมีท่าทีที่ไม่สลด สื่อมวลชนมีการทักทายสอบถาม เช่น เมื่อคืนนอนคุกเป็นอย่างไรบ้าง ยังจะเฟี้ยวเหมือนเดิมไหม เอกสายเต๊าะตอบว่าจะเฟี้ยวเหมือนเดิม แต่จะไม่ก้าวร้าวแล้ว และเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่า ทราบข่าวแม่ตัวเองถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนำเงินมาประกันหรือยัง เจ้าตัวก็ตอบว่าเพิ่งรู้ พรรคพวกเป็นคนมาบอกเมื่อเช้านี้ทั้งนี้เอกสายเต๊าะถูกเจ้าหน้าที่นำหมายค้นศาลอาญาเข้าตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายเมื่อเช้าวานนี้ หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านว่า มักได้รับความเดือดร้อนและรู้สึกหวาดกลัว จากการกระทำของเอกสายเต๊าะที่ชอบไลฟ์โชว์อาวุธปืน และก่อความเดือดร้อนรำคาญ เดินไปมาในหมู่บ้าน ทั้งนำรถกระบะไปจอดปิดขวางทางคนในหมู่บ้านทำร้ายชิงทรัพย์รปภ.หมู่บ้าน หรือจะเป็นวีรกรรมถอยรถเข้าไปชนประตูบ้านของเพื่อนบ้าน และรถเพื่อนบ้าน แต่ไม่ยอมชดใช้ความเสียหาย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ